อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันนะสำหรับแพ็ครายวันวันนี้ก็จะมีแพ็ค สัตว์โลกล้านปีนะแพ็คสไปโนแล้วก็แพ็คนี่เลยแพ็คใหม่นะ ใช้เวลาตี ห้าวันได้ โอเค หุย แจกตัว Legendary ระดับสองเพียบเลย เฮ้ย เขาท่าแพ็คนี้ เออแจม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  โอเคเลย เยี่ยม โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแจกตัว Legendary ระดับสองล้วนๆเลยนะแพ็คนี้ Trophy Creature ของรางวัลยังเออเงินเขียวด้วย โอ้โหแพ็คนี้ถือว่าเด็ดดวงเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ไปตีแพ็คนี้กันเลยดีกว่าตีแค่สามรอบเองนะใช้เวลาสี่วันในการตี สี่ถึงห้า วันนะ คู่ต่อสู้ก็โอเคได้อยู่ ตัวแรกเราใช้เจ้า อ่ามีตัวรี ใช้เจ้ากีก้าแล้วกันเนาะเอาตัวกินเนื้อไปแท้งก่อน ตัวแท้งในตำนานของพี่นะเจ้ากีก้า อ่าโอเคอ่ามีตัวรี โอเค ตัวที่สองก็ เอ่อเป็นนกดิ ใช่ไหมเขาน่าจะเปลี่ยนตัวแหละ ตัวที่สามพี่ใหญ่เลย โอเค เยี่ยม ตึ๊ด มา เราก็ขอแท้งก่อนเลย ของเขาสองแต้ม สองแล้วเปลี่ยนตัวนะครับว่าแล้ว แล้ว ไม่ตีนะ เราขอป้องกันชาร์จ สามแต้มตีหรือยัง ตีมาก็ไม่เป็นไรนะครับตีมาสองเองนะ โอเคตอนนี้เราสี่แต้มแล้วก็ขอสละชีวิตชาร์จหมดเลย ของเขาสี่แต้ม แล้ว ตีมาหมดสี่นะครับ สบายละทีนี้ นกทาเป เราลงสนามมาก็จัดให้แต้มพอดิบพอดีเลย แล้วก็ ชาร์จที่เหลือป้องกันไป สามแต้มไป นอนซา เขาเหลือแต่ตัวกินพืชนะ ของเรามีพี่ใหญ่คอยปิดท้ายอยู่ชนะทางเขาอยู่ มีสี่ อ้าวไม่ทำอะไรอีก งั้นเราก็ขอ ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าสองแต้มได้ตอด หน่อยหนึ่ง โอเค ตอนนี้เขามีหกแล้วน่าจะตีเราหกเลยนะ หกเปล่าหกนะครับ แล้วก็นอนไปไม่เป็นไรนะครับพี่ใหญ่เราเอาอยู่ ก็ สำหรับตัวนี้ก็จัดแค่สองแต้มพอ สองแต้มป้องกันสองก็พอที่เหลือชาร์จไป สองแต้ม ไปนอนซะ ตัวสุดท้าย มา มีสี่ แล้วไม่ทำอะไรนะ งั้นโดนเลยนะ จัดเลยครับแปดแต้มไป แปดแต้มป้องกันสองไม่เพียงพอ ไปกระโดด ฟาบ ฟาบเรียบร้อยชนะไปนะครับ ในรอบแรก โอ้แพ็คนี้ถือว่าแจกตัวดีมากเลยนะ ดินเอม่วงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไปต่อรอบที่สอง เราก็ต้องใช้เจ้าดิปโปเซราปิสเนาะตัวแรก ไปแทงก่อน โอเคแล้วก็พี่ใหญ่เลย พี่ใหญ่ได้เลย แล้วก็เอาเจ้าดิเมโท โอเค รอบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เราน่าจะชาร์จได้เนาะ ของเขาสองแต้ม แล้วเปลี่ยนตัว ตีไหม ไม่ตีนะครับ งั้นเราขอป้องกันสองชาร์จหนึ่ง เขาป้องกันหนึ่งนะครับณตอนนี้เขาสองแต้ม ไม่ทำอะไร งั้นเราก็สละชีวิตแล้วขอชาร์จสี่เลย ขอป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จหนึ่งกลายเป็นสี่นะครับ ดูซิตีหมดไหม ตีมาหมดสี่อีกครั้ง นอนสิครับ พี่ใหญ่ลงมา สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จัด สองแต้มก็พอ ป้องกันก็สองก็ได้นะ ชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สองเจ้าลินเชเนีย มีสี่ตีเท่าไหร่ตีเท่าไหร่ ไม่ตีนะ งั้นเราขอเปลี่ยนเจ้าดิเมโทมาแทง ชาร์จสี่โจมตีสามไป ไม่เข้าเลยโอ้โหเขาป้องกันถึงสามเนี่ยเมื่อกี้ มีสี่ ห้าแต้มดิ แล้ว ตีมาห้าหมดนะครับ โอเค พี่ใหญ่ลงมา ก็ต้องจัดการ แต้มพอดี ป้องกัน ก็ชาร์จไปสามแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้วกินพืชด้วยชิวๆเลย มีสี่ ตีมาแค่สาม เหลือหนึ่งไว้ป้องกันหนอไม่พอในการป้องกันนะครับ เราก็จัดเลยเจ็ดแต้มไป ไม่ป้องกันซะด้วย ไปนอนซะ ฟาบ บับเรียบร้อยครับ ชนะไปในรอบที่สองนะถือว่าชิลนะครับแถมแจกของดีด้วยสำหรับแพ็คนี้ ดินเอ็มม่วงหนึ่งร้อยห้าสิบครับไปต่อกันรอบสุดท้ายละ เอา ครึ่งบกครึ่งน้ำเอาเจ้าไดโนหรือเออยอฟนี่แหละ โอเคไดโนนะ แล้วก็พี่ใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็ดิเมโทคานัทอีกหนึ่งตัว โอเค มารอบสุดท้ายนี้ถ้าชนะก็จะได้ไปรับของรางวัลสุดหรูนะชาร์จก่อน สองแต้ม เปลี่ยนตัว แล้ว ไม่ตีนะ เราก็ขอป้องกันชาร์จ ตอนนี้สามแต้มแล้วจะตีไหมสามนี้ ไม่ตีด้วย งั้นเราก็ขอชาร์จหมดเลย เอาป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จสองกลายเป็นห้านะครับตีเท่าไหร่ ตีมาแค่สี่หรือหนึ่งเนาะ โอเค พี่ใหญ่เรา ลงสนามมา ตัวนี้เราก็จัด สามแต้ม ป้องกัน เผื่อไว้ด้วย ชาร์จไป สามแต้มเข้าสองไปนอนสิครับอย่างนี้ ตัวที่สอง มีสี่ แล้ว ไม่ตี งั้นเราก็ขอเปลี่ยนเจ้าดีเมโทมาเหมือนเดิม แล้วขอชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไป ไม่เข้านะ ไม่เข้าไม่เป็นไร เราเอาลงมาชาร์จอย่างเดียวอยู่แล้ว เขามีเจ็ด ตีเรา เจ็ดเลยนะครับ แต้มหมด โอเค งานง่ายแล้วอย่างนี้ พี่ใหญ่กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้เราก็ต้องจัด สองแต้ม ป้องกันก็ชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะ ตัวสุดท้ายมา จัดไหม ตีมาไหม ไม่ตีนี่โดนเลยนะ ไม่ตีนะครับ เราก็ใส่เลยครับแปดแต้ม จะรออยู่ใหญ่ ป้องกันสองก็ไม่พอ ไปกระโดด ฟาบ ฟาบ เรียบร้อย ชนะไปทั้งสามรอบนะครับ ของการตีแพ็ค Trophy Creature เนาะ ได้ตัวอย่างดีอ่ะ ไปลุ้นตัวกันเลย เอาตัวที่ยังไม่มี ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงนะครับ อันที่สองก็ ดี เอ็น เอ ม่วง สามก็ ดี เอ็น เอ ม่วง อ๋อ ได้เจ้า อีนิโอซอรัส นะครับ ตัวนี้พี่เคยรีวิว level max ไปแล้วนะ โอเค ได้เป็นอีกหนึ่งตัวก็ไม่เป็นไรเนาะ แต้ม เจ ดับเบิลยู หกร้อยห้าสิบ ครับ โอเค ก็เรียบร้อยไปสำหรับการตีแพ็ครับภารกิจรายวัน แพ็คนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ แจกตัว Legendary ระดับสองเลยก็เป็นแพ็คที่เชิญชวนให้น้องๆมาตีนะ ตีก็ไม่ ไม่ยากเท่าไหร่นะ แล้วก็ตีแค่สามรอบด้วย แถมแจกตัวดีของรางวัลข้างเคียงก็ดีนะครับ น้องๆว่างๆก็มาตีกันด้วยนะครับ ได้ตัว Legendary ระดับสองไปครอบครองด้วยนะ แต่ต้องสุ่มเอานะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ